สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมกบอยในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราอยู่หน้าเว็บ Yulgang ยุทธภพครบสลึง เราจะมาพูดถึง patch ประจำสัปดาห์นะครับผม patch ประจำสัปดาห์ มีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับผมสำหรับวันที่ เอ่อสิบสาม มีนาที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมาต้องใช้คำว่าที่ผ่านมาเพราะผมเพิ่งอัดคลิปเนี่ยแหละ นะครับมีกล่องสุ่มวันบันนะครับเพิ่มขึ้นมาวันที่ สิบสาม มีนาถึง ยี่สิบ มีนานะครับผม กล่องสุ่มวันบันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ กล่องสุ่มวันบันเนี่ยมี เอ่อชุดแรกเริ่มนะครับ แรกเริ่มเกาะวายุร้อยรบนะครับผมทั้ง อะไรเนี่ยมี option ด้วยนะครับบวกสามสิบกันเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็มีไข่วังมังกรนะวสันต์นะครับผมไข่มังกรทองนะแพนด้ายักษ์นะครับผม ชุดแรกเริ่มแบบไม่บวกนะครับ แล้วก็มีอัปเกรดชุดคลุมนะครับผมมีไร้มนทินนะครับ หนึ่งวันสิบวันสามสิบวันทลายภพหนึ่งวันสิบวัน นะครับผมแล้วก็ลายปักเขียวนะครับยี่สิบเอ็ดวันลายมังกรเขียวโอเค ลายมังกรเขียวนะครับยี่สิบเอ็ดวันเจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ วารีไร้เทียมทานนะครับผม นะครับ ไหมทอง จาก แมงมุมนะครับผมกำไล กำไลเข้าแผนที่พิเศษนะครับผม ยาเอ่อ กระยาเสวย ระดับสูงนะครับผม เอ่อ กำจัดวิญญาณเซตแต่งชื่อกระเป๋าเป้หนึ่งแสนล้านนะครับ กระเป๋าเป้ห้าแสนล้าน โอ้ อย่างเดือด นะครับยันโชคลาภระดับสูงนะครับ แล้วก็สูงสุดนะครับ ผู้ยิ่งใหญ่นะครับหนึ่งวันนะครับ ของธรรมะของอาธรรมนะครับผมอ้าวของธรรมะอาธรรมแบ่งด้วย แมวกวักนะครับคูณไม่ยั้งนะครับป้ายยุทธนะ <coughs> ลาบลอยสงครามพิชิตมังกรนะครับโอสถสิบสองครั้งนะครับอืม ต่อมากิจกรรมพลังแห่งเทพมาและมารพลังแห่งเทพและมารนะครับผมไอเทมเนี่ยก็จะไปตีไอพวกผีดิบเนี่ยนะครับผมจิตลาวาคลั่งนะครับ ลุ้นรางวัลนะครับโดยการเอาไอเทมเนี่ยไปครับ โดยปกตินะครับผม เอ่อตีมาเนี่ยเราจะได้ผนึกสุขาวดี อเวจีนะครับ ซึ่งเราสามารถ สุ่มได้พลังแห่งเทพ มารนะครับ ใช่ประมาณนั้นแหละนะครับ หรือว่าจะ drop เป็นพลังแห่งเทพมารเลยก็ได้ หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ แต่ว่าที่ผมเห็นนะคือไอสุขาวดีเนี่ยมันสุ่มแล้วมันจะได้พลังแห่งเทพมารเทพ และมาร นะผมไอเทมเนี่ยมันสามารถเอามา craft เป็นไอเทมกิจกรรมนะครับ โดยมีไร้มนทินนะครับทลายภพนะครับ โอสถ สวรรค์นะครับ ผมกายร่างทะเลลึกนะครับกำ กายร่างแมวเหมียวนะครับผม ลายเขียวนะครับ ลายทองนะครับ คุ้มจิตร้อยห้าสิบเปอร์นะครับ ยาโลหิตแห่งสงครามพิชิตมังกรนะครับ โลหิตแดงโลหิตเขียวนะฮะ ยาบวกสองยาบวกหนึ่งนะครับผม ยาเสริมเอ็นนะครับ ยาไทเก๊กยาเทพยุทธยากายร่างทองอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาผู้บงการความปั่นป่วนยุทธภพนะฮะอ่าหัวหน้าของไอ้พวกไอ้ คลั่งนี่แหละนะครับผมไอเนี้ยก็คือบอสบอสผู้ชายในดันเซียนอะนะครับมันออกมาอยู่ด้านนอกแล้วครับที่นี่ มันออกมาอยู่ตรงเอ่อ เกิดทุกๆสองชั่วโมงนะครับ มันออกมาอยู่ที่ฮอนบันเดอร์ นะฮะ ไม่สามารถกำจัดบอสได้จะหายอัตโนมัติและไม่ drop ไอเทมนะครับ ไอเทมที่ drop จะเป็นยุทธภัณฑ์นะครับผม ยุทธภัณฑ์หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะตัวความดีหนึ่งร้อยสิบและอื่นๆนะกรณีตายจะไม่ติดโทษตายหรือลบค่าประสบการณ์นะครับ ทุกตัวละครสามารถเก็บไอเทมได้แค่เดินผ่านไม่ได้ตีกับเขาก็เก็บได้นะครับ เอ่อบอสจะมีภูมิคุ้มกันต่อพิษสถานะ debuff ต่างๆนะครับผมตีทุกตัวละครจะตีเข้าทีละหนึ่งเท่านั้นใช่ เอ่อต่อมากิจกรรมเพิ่มความสำเร็จ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประดับนะครับ แล้วก็ ไอเทมจัดหนักสุดคุ้มเดือนมีนามาอีกแล้วนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเสริมประดับนะครับ ไอเทมประดับระดับสูงนะครับผม กิ่งท้อนะครับผมเล็กใหญ่นะครับ เซตทรงผมโล้นเหล็กไหลนะครับชายหญิงนะครับ เซตแต่งศัลยกรรมใบหน้าทรงผมนะครับซอนอูฮะ เสริมสวยซอนอูนะครับ สวยลับนะฮะ เสริมสวยลับนะครับ ซอนอูนะฮะศัลยกรรมซอนอูนะครับทรงผมซอนอูนะครับ ชายหญิงนะครับ ชุดสตรีทไฟเตอร์นะมีคูณไม่ยั้งมีลูกแก้วยี่สิบล้านนะฮะทั้งชายและหญิงนะครับชุดเมฆหมอกนะครับมีวินซิง สองก้อนนะครับ เซตปีที่ <laughs> ปีเตอร์แพนโกนะครับผมชายหญิงนะครับ นะครับ ดีวิลเซตนะครับผม วินซิงอีกหนึ่งชิ้นนะครับ อ๋อล่างนี้ล่างไม่ซิงใช่ไหม อันนี้ซิงร้อยเปอร์โอเค สร้างตัวละครใหม่รับกล่องอัพเลเวลนะครับ ตั้งแต่วันที่หกมีนาถึงยี่สิบสี่เมษายนนะครับ กิจกรรมเช็คชื่อตั้งแต่หกมีนาถึงสามเมษายนเช่นกันนะครับ ทุกเซิร์ฟเวอร์ พิชิตคำรามคลั่งเก็บค่าพิชิต อันนี้กิจกรรมเช็คชื่อเนี่ยที่เอ่อ หวนคืนเออไม่ใช่หวนคืนที่พ่อค้าลึกลับนะครับผม อยู่ข้างคลังลูกคิดนะครับ สร้างตัวละครใหม่เนี่ยเราไม่ต้องพูดแล้วนะครับ ผีคำรามข้างก็ผู้เฒ่าสายฟ้านะครับ อยู่ใกล้กับ อ่ารถเหล็กไหลนะครับ แล้วก็กิจกรรมเพิ่มกิ่งบอสเพิ่มชุดคุมสุดเท่ถึงสามเมษากันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็บวกประดับขึ้นมาด้วยนะ ประดับเป็นเซียน เซียนเซียนสี่เซียนห้าใช่ไหมเนี่ย นะ ฟ้าใสเนี่ยมันก็คือเซียนห้านะครับผมเซียนห้า เซียนห้าและเซียนหกด้วยเออ ทอแสงนี่คือสุดเซียนหกเออ นะครับผมก็งงแล้วแหละจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนี่ย นะครับ ต่อมา เออ สัตว์เทวะศักดิ์สิทธิ์นะครับ สัตว์เทวะศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีเรือพันเอกพันอก มันอ่านว่าพันอะไรพันนอก พันนอก เออไม่รู้ พันและเรือเต่านะครับผมก็คือ เออ เนี่ยก็เรือเนี่ย เอ่อรับสัตว์เทวะฟรีนะครับผมที่โซยนนะครับผม แบบฟรีจะได้พลังโจมตีมอนเตอร์ขนาดใหญ่พลังป้องกันมอนเตอร์ขนาดใหญ่ก็ห้าสิบหน่วยนะครับผม อันนี้เรือเต่าเรือเต่าเรือเต่าก็จะได้อันนี้ของแคทมันก็จะได้ เอ่อ buff ค่าประสบการณ์เยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็น เอาไปอัปเกรดก็จะได้เยอะกว่านะครับคูณสองเลยถ้าอัปเกรดนะจ่าย หนึ่งพัน เอ็ม เนี่ยได้คูณสองมา สองเท่าจากเดิม นะครับ ทั้งส่วนของ เอ่อ ของฟรีด้วยนะครับผมแล้วก็เพิ่มมาก็เป็นค่าประสบการณ์เพิ่มอีกสี่สิบเปอร์ด้วยของฟรีอะ ถ้าเสีย สองร้อย เอ็ม ต่อมา กิจกรรมกำจัดสะสมพลังแห่งธรรมะธรรม เออธรรมะธรรมเนี่ยนะฮะกิจกรรมสะสมเนี่ยผม ยังไม่ได้ของดีๆเลย เอาจริงๆนะ พวก ทลายภพหนึ่งวันเนี่ยไม่รู้มันอยู่หรือเปล่า สิบวัน มันอาจจะไม่อยู่ครับ สิ่งที่ผมได้ตอนนี้นะแมวกวักนะครับคุมจิตนะครับตาสลักจอมยุทธนะครับผม คือ เอ่อกำจัดวิญญาณนะครับลายมังกรดำนะครับผม ส่วนยาตราโสมตราก็ยังยังยังไม่ได้นะ เออ ส่วนแบบ เอส พี เอส พี ป้ายยุทธได้แล้วนะครับเซียนพิเศษได้อย่างเยอะนะครับคุมจิตหนึ่งร้อยเปอร์ก็ได้เยอะ ลายมังกรทองได้แล้วมังกรคามได้แล้วนะครับยันยี่สิบเปอร์ได้แล้วนะครับยันสิบห้ามนทินหนึ่งวันสิบวันยังไม่ได้นะครับ เออสุ่มทำกันเอาเอง กิจกรรมเช็คชื่อยี่สิบแปดวันเอ้ามันเหมือนกับอันบนนี่ไม่ใช่เหรอ อ๋ออันนี้เช็คเช็คชื่อหวนคืนโอเค แล้วก็ปาร์ตี้ buff นะครับจบวันที่ยี่สิบมีนา จบรอบหน้านะครับปาร์ตี้ห้าสิบเปอร์เดี๋ยวเราก็ลากลากเวลอีกอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ ไอเทมเก้าบาทนะฮะหมดวันที่สามเมษาเราไม่ต้องเข้าดูไหม สร้อยมังกรทองนะครับหกมีนาถึงยี่สิบเอ็ดมีนาอันนี้เราก็บอกไปแล้วก่อนหน้านี้ใน patch ก่อนหน้านี้นะครับ และนี่ก็คือแบ็กสมิธ นะครับก็เป็นคุมประจำเดือนนะบทกวีได้คุมฟรีแต่ออฟไม่ได้เดียวไม่ได้นะครับซื้อขายไม่ได้นะครับผมก็มันดูกระลงกง ก็ไม่ได้ทำ นะครับสำหรับใครอยากทำก็ทำไปสะสมยังทันหรือเปล่า เอ่อถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนา ยี่สิบเจ็ดมีนามันสะสมกี่ชิ้นสิบห้าชิ้นไม่ทันแล้วนะครับ ภารกิจนี้เอาออกไปได้เลย นะครับ แต่จริงๆมันก็ต้องลงไว้แหละนะเพราะว่าบางทีคุณอาจจะไปทันวันที่ยี่สิบเจ็ดก็พอดีก็ได้ นะครับ Wicked War นะครับเปิดฉากสุดสัปดาห์นะครับ ก็เสาร์อาทิตย์นะครับ บัฟวอล สองเท่านะครับ จำหน่ายสัตว์รูดอฟติดปีกนะครับผม ต่อมาอัปเดตนะครับแก้ไขเพจนะครับให้ drop ตามปกตินะครับ กล่องวันวันให้สามารถแลกเปลี่ยนได้ทุก channel นะครับ อัปเดต ชุดคุมกับตันไอดอล เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์อ๋อไอเพจกวี แจ้ง ชุดคุมกองทัพฮอนบันที่ตกหล่นเพิ่มเติมเอ้ามีไม่ได้ไม่ได้ลบอืม ลบชุดภูมิ ฮันยองฟีนมามีลัง เอ่อกิจกรรมเก็บสะกิจกรรมเก็บสะสมโอเค สิ้นสุดกิจกรรม กล่องสุ่มลัคกี้เอกนะครับ ไข่ล้นเหรอ นะครับผมแล้วก็จำหน่ายไอเทม พา อะไรไอเทมพา level up สุดคุ้มพา level up สุดคุ้มโอเคตามนั้นนะครับ ก็รอบนี้มันมีอะไรอ่ะเนี่ยก็มีกิจกรรมที่ craft ของอะนะ craft ของ มี craft ของกับตีบอส นะที่มันดูมีอะไรที่อื่นเป็นขายของอย่างเดียวอ่ะ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจครับผมบ๊ายบายฮะ